สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ดี นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Roblox Map Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกของนะฮะทุกคนอ่าใครที่อยากได้โยรุนะครับผมดูคลิปนี้จนจบนะครับผมก็จะมาบอกแหล่ง rate แปดด้วยเนาะหลายๆร้านนะครับยังเป็น rate หก rate ห้าอยู่นะครับอ่าวันนี้ก็จะมาบอก rate แปดด้วยนะครับพร้อมแจกของนะฮะในวันนี้นะครับพี่จะมาซื้อนะครับผม game pass เพิ่มผลนะหรือเป็นกระเป๋านะอ่าเป็นกระเป๋านะครับก็เห็นใน stream นะครับเวลาพี่ stream นะครับเห็นน้องๆหลายๆคนนะครับถามพี่มาเยอะนะครับว่าพี่บอลครับ อ่าเพิ่มผลยังไงครับพี่นะครับเพิ่ม game pass ยังไงนะครับก็จะมาบอกด้วยนะฮะว่าวิธีการเพิ่มผลนะครับทำยังไงนะครับอ่าก็จะมาซื้อให้ดูเนาะว่าถ้าเรามี game pass ตัวนี้แล้วนะครับมันก็สามารถที่จะเพิ่มผลได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหน้าเว็บไซต์กันเลยนะครับว่า ซื้อยังไงนะครับอ่าร้านไหนนะครับที่กด rate แปดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเลย ตอนนี้พี่ก็ย้ายมาในหน้าเว็บ Easyfarm แล้วนะครับอ่าก็ ร้าน Easyfarm นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับเป็น rate แปดนะทุกคนรีบไปเติมกันเลยนะครับ เพราะว่าสินค้านะครับหลายๆอย่างนะครับถูกมากนะครับรีบไปจัดจองกันเลยนะครับตอนนี้พี่ก็ ทำการสร้างซองกระเป๋าแล้วก็มาเติมแล้วเรียบร้อยนะครับก็วิธีการสร้างซองกระเป๋าแล้วก็วิธีการเติมนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับให้น้องๆเข้าไปดูเนาะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่จะไปแบบรวดเร็วนะครับกระทัดรัด อ่าให้มันสั้นที่สุดที่มันจะสั้นได้นะครับอ่าเขากดเข้ามาเลยนะครับไปหน้า อ่า gift item แล้วก็กดเข้ามาบริการกด game pass นะครับก็จะมาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าระบบแบบมือถือก็เป็นแบบคล้ายๆคอมนะทุกคนนะใครที่เติม game pass ในมือถือก็ประมาณนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับก็ลอง กดเข้ามาดูนะครับอ่าผิดลองผิดลองถูกก็กดเข้ามาดูนะครับ โอเคนะครับกดเพิ่มผลปีศาจนะครับผมอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ โยรุหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับค่อนข้างถูกเนาะโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับรีบไปจัดจองกันเลยนะครับโอเคช่องแรกนะครับเขาจะให้เรากรอก username นะทุกคนนะอ่าแล้วก็ อ่าช่องที่สองนะครับเป็น password นะครับทุกคนอ่า ก็จะให้เรานะครับ กรอก ไอ ดี ของเราไปนะครับ อ่าย้ำนะทุกคนนะครับคำเตือนนะคือต้องทำเมลแดงไว้นะครับอ่าต้องทำเมลแดงไว้นะครับช่องที่สามนะครับเขาถามเรานะครับหรือเขาบอกเรานะให้เรานะครับกลับไปโลกหนึ่งนะครับเท่านั้นนะฮะเพื่อความรวดเร็วเนาะอ่าถ้าเข้าใจแล้วก็คือเขาให้พิมพ์ว่าทราบนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการอ่าใส่รหัสตัวเองไปก่อนนะอ่าใส่รหัสตัวเองก่อนก็คือพี่จะปิดเซ็นเซอร์ไว้ตรงนี้นะครับ อ่า กรอกไปนะฮะข้างล่างก็เป็นรหัสผ่านเรานะครับ ช่องสามก็พิมพ์คำว่าทราบนะถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับอ่าพิมพ์คำว่าทราบไปเลย อ่าทราบไปแบบนี้นะครับ ช่องที่สี่นะครับเขาจะถามเรานะครับ ห้ามเข้ารหัสนะครับ ระหว่างการเติมนะ โอเค แล้วก็พิมพ์คำว่าทราบไปนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ก็ได้นะอ่าปล่อยไว้อย่างนั้นเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับผมว่ารหัสเราตรงหรือเปล่านะครับ ตรงเป๊ะเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันปึงเป๊ะแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ อ่าก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สั่งทำรายการเสร็จสิ้นนะครับผมอ่าไม่สามารถที่จะคืนเงินได้นะ โอเค เราเช็คเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ สั่งทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะครับ ขั้นตอนการซื้อ game pass เพิ่มผลปีศาจ ประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ มันก็จะเด้งมารายการคิวนะครับ อ่า gift item นะครับของคุณนะ ก็ของพี่นะครับก็เติมมาเยอะมากนะครับ <laughs> ก็เติมแจกของนะฮะแจกน้องๆนั่นแหละ ใครที่อยากได้นะครับโยรุนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามเพจ Easyfarm ด้วยนะทุกคนนะ ก็เวลา Easyfarm ก็มีข่าวสารนะครับ การอัปเดตผลราคาอะไรเขาลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้รู้เนาะนะครับผม อ่ะก็มีเพียงแค่นี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปหน้าเกมของเราเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปหน้าเกมเราเลย มาเลยนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลปีศาจกันนะว่าเราจะได้ผลอะไรนี่ครับ อ่าในกล่องนะครับ หรือในไอเทมของเรานะครับ มีประมาณนี้ผลปีศาจไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผลดีๆอะไรอย่างงี้ก็เอาไปแจกน้องๆหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มผลปีศาจกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ผลอะไร โอเค สุ่มผลไปเลย ขอผลดีๆนะครับ ผลดีๆจงมา โอเค ได้ผลน้ำแข็งนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเก็บให้ดูนะครับว่ามันเก็บยังไงนะครับ ก็น้องๆก็น่าจะเก็บเป็นนะครับ ผลน้ำแข็งพี่ในกระเป๋ามีหนึ่งผลนะครับ เราจะเก็บเพิ่มไปอีกหนึ่งผลก็จะเป็นสองผลนั่นเองนะครับ ถ้าอยากเก็บสามผลก็ต้องซื้อ game pass อีกหนึ่งชิ้นนะครับ มันก็จะเพิ่มอีกนะ เวลาเราเก็บผลน้ำแข็งนะครับ ก็ข้อดีมันอยู่ตรงนี้แหละนะ เออ เวลาเราอยากเล่นผลเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเอากลับมาคืนเล่นได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณมากเลยนะครับ กิจกรรมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด ใต้คอมเมนต์นะครับว่าผมดูคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกนะ เดี๋ยวพี่จะเอารายชื่อที่น้องๆเม้นต์นะครับ ไปในวงล้อนะครับ ใน stream เนาะ อ่า ใครที่อยากลุ้นว่าตัวเองได้นะครับ ก็รอชม stream นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต่อขอตัวลาการไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ